อสบายพี่น้องเออ FC ทั้งหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเออทังทีมงานอกิเกีเฮาบ่มีหยังคือเก่าพี่น้องเหมือนเดิมเออทั้ทีมงานชอกินเกี่ยวของเฮาก็ได้นําพากันมาใส่มองพี่น้อง่ใส่อมาใส่มอมาสอนแยงพี่น้องเนาะบีอาหารกกินกเอาาหากินคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปๆบัดนี้ไป ก็แล้วหอดหน้าหอดจุดจุดอันแต่ยเป็นพวกข้าก็รอกถาเวลาก่อนพอประมาณโอ๊กเจ็ดมงไปแล้วเนาะอันนี้พวกข้ามาหอดจุดแล้วมากทักทีมงานเนาะชอกินเกี๊ยวกับข้าเนาะสามคนเนาะแต่ว่าขาดคนหนึ่งกินนอกเด้อล่ามียังกะปาดติ๊บหรือพี่น้องเด้อแก่พี่น้องเพิ่งว่าพวกข้าลงสอนมานี้ที่ว่มาใส่งม่วงที่ไดนวะเนาะ ปาาออเอาพินออน,น,อนอพี่นองนอตตั้มอันคิีชีวิตของอันคนบปรนบาทของเฮาเออเอาสิให้พี่น้องคพบกับรมศาสตร์เลยปนีเนาะพี่น้องนอไปไปดนี้ไปมาหอดมาเทิงอ่างนอพี่น้องน <c oughs> อเมาพี่น้องหาเราสาเพี่ มาเม่นไหมพ to então, like ี oh <my S 3> ่น้องกำลังเ็ดกินยำข้าวแห้งนี่ป้านี่ป้าได้ไปเจบแต่ว่านี่ชิปปี้กินก่อนนี่ได้ตู่มีเรือแต่ห้ามอันนี้คนหานเรือหลวงได้พี่น้องนี่เนาะเอามาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อเสิร์ฟเองพี่น้องเด้อหอมเลยหอมเลยโอ้โหเผื่อหอมเปล่าอามบ่ชิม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 ม่งเนาะเชีมเปล่อู้ยไอ้ถ่วนถ่วอยู่

เราโซติดโซ่ไปาิดโซ่เขาเด็เป็นโรคเต็มเล็บขต้องทอยนี่พี่น้องนี่ไปทวนถวนพี่น้องจบ้วดจว

ไม่ผักอะกบนี่กัดจิ้มจิม้มหน่อยขาแห้งหมดแล้วว่าเดี๋ยวพี่น้อย<ค>นี่นี่นี่